สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้า
มาเบิ่งหมอลำบ่คะมื้อนี้
จ้า
มาแต่ทางใดคะ
มาแต่เดช
โอ้ มาแต่เดช
เออ
ซื้อบัตรแล้วบ่คะนี่ซื้อบัตรแล้วบ่
ซื้อแล้ว
โอ้ ซื้อแล้วเฮาท่าเข้างานเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
อัน FC น้องอุ๋งอิ๋งบ่คะ
แม่น
ค่ะ มาแต่เดชเนาะค่ะเนาะจักโลจักโลเดชมาฮอดสำโรง
มาแต่เดช บ่แม่น50พู้นบ่
โอ้ ติดตามเพิ่นไปทุกหม้องบ่คะแม่
ไปทั่ว
<laughs> กินข้าวแลงมาแล้วบ่
กินแล้วมากินอยู่พี้ล่ะ <chuckles> ซื้อกับข้าวอยู่พี้ไปกินอยู่โรงเรียน <chuckles>
<laughs> มากินอยู่พี้เนาะ ค่ะ
4 โมงกว่าย้านบ่มีหม้องนั่ง
ย้านบ่มีหม้องนั่งเนาะค่ะเนาะเราต้องหน้าร้านแม่นบ่แม่
ปูสาดไว้แล้วเรียบร้อย
แม่น
<laughs> จองไว้แล้วบ่ <laughs> จองไว้แล้วนะคะ พี่น้องคะเบิ่งเด้อ FC เพิ่นนะคะ นี่ล่ะคุณแม่นี่ล่ะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จะเป็นวัยคุณแม่นี่ล่ะค่ะทั้งหลายแหล่
เออ เออ
นะคะมักเพิ่นเสียงฮ้องวงแต่อู้คิวบักหลายหนึ่งเนาะกว่าเราสิได้เข้าเดะนี่เนาะ
เออ
เพิ่นก็ส่วนหนึ่งก็จองบัตรซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเพิ่นก็มาต่อคิวเพื่อที่จะท่ากรรมการทีมงานกรรมการผู้บ้านเพิ่นมาสแตมป์ว่าซั่นเนาะสแตมป์แขนเนาะค่ะ
แม่น
มาสแตมป์ค่ะค่ะ อันมักน้องอุ๋งอิ๋งกับไผอีกแหน่ในวงหรือจั่งใดคะแม่
ไดมอนด์
น้องไดมอนด์อา <laughs> ค่ะดาวเจ้าเงาะนำเนาะ <laughs> อา
บ่มาบ่ได้คิดฮอดแรงเจ้าง้อลูกชาย
เอ๊ะ <laughs> คิดฮอดแรงเนาะค่ะคือกันคือกันค่ะ ทีมงานเราเข้มแข็งหลายนะคะ
เออ
มื้อนี้สอดแจ้งบ่น้อคะหรือจั่งใด
หมอลำเลิก
โอ้เพิ่นเลิกก็จั่งเมือพู้นบ่อืมค่ะๆเคฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะแม่ไอ้ไปเบิ่งเจ้าของอยู่โฮมฮัก
แม่น
Channel เด้อค่ะเด้อเป็นภาษาไทยนะคะโฮมฮัก Channel นะคะ
จ้า จ้า
ขอบคุณคุณแม่หลายๆจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะเราก็นี่นะคะ บรรยากาศ ประมาณ3แถว4แถวแล้วล่ะพี่น้องเอ๊ยนะคะ อันยืนท่านี่บ่แม่นหยังเดะค่ะ ทุกคนมีบัตรเรียบร้อยแล้วท่ากรรมการหมู่บ้านค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะเอามาเด้อมาเด้อผู้ใดสิตามมานะคะ อยู่อำเภอสำโรงนะคะ อยู่อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องคะตอนนี้เราอยู่หน้างานค่ะแอดมินอยู่หน้างานนะคะถ้าตอนที่จะเข้าไปนี่ล่ะค่ะ ประตูอยู่พู้นแต่ว่ายังเข้าบ่ได้ค่ะรอก่อน หางแถวฮอดพู้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะหางแถวฮอดพู้นแล้วนะคะหางแถวฮอดพู้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพ้อกันใหม่อยู่หน้าร้านนะคะ